ผู้กดอากาศก็คือพี่หลินวชิราภรณ์หาประเสริฐกุลค่ะ
โอ้ นี่เรียกได้ว่าเป็นน้าผมในธุรกิจนะครับเพราะผมเป็นหลานหลินนะฮะน้องแอ้อย่างนี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนเรียนอะไรคิดอะไรทำไมถึงมาสมัคร M Star เอาสั้นๆตรงนี้ก่อน
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเรียนอยู่ปี 4 ที่นิติธรรมศาสตร์ค่ะที่มาสมัคร M Star เพราะว่าคือจริงๆอ่ะเป็นคนที่ชอบหาธุรกิจทำระหว่างเรียนกับเพื่อนอยู่แล้วขายของในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ active อะถ้าวันหนึ่งเราหยุดทำอะเงินก็หยุดด้วยเราก็เลยมองหาว่างานอะไรที่มันสามารถที่แบบเราสามารถทำอย่างเข้มข้นแค่ระยะหนึ่งแล้วหลังจากนั้นอะมันให้เงินเราตลอดได้ คำตอบก็คืองานที่เป็น passive แล้วเราก็เลยมองหาว่าบริษัทไหนที่ดีที่สุดและคนที่เจ๋งที่สุดในบริษัทนั้นคือใครสุดท้ายได้คำตอบเป็นพี่หลินก็เลยเดินเข้ามาหาบอกว่าพี่ train หนูหน่อยค่ะคือแบบหนูอยากแบบสำเร็จในธุรกิจนี้จริง
คือเรียกได้ว่าเห็นค้นคว้าหาจนเจอตั้งใจแสดงตัวแล้วก็ลุยเลย
ๆค่ะ
เซ็นไปสมัครวันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
วันที่3เดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ
3 กรกฎาคมนี้ก็คือเดือนนี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยเห็นบอกว่าทีมงานเนี่ยเติบโตต่อเนื่องมากเลยกี่คนนะครับเอาจริงๆจังเลย
ประมาณเกือบ50ค่ะ40ปลายๆแล้วค่ะ
ครับคือที่ท้องนี่ก็นับเป็น2ด้วยนะล้อเล่นล้อเล่นครับ50คนคนบางคนบอกโอ้ผมเข้ามาเรียนรู้นะ2 เดือนแล้วอ่ะ5 คนเองนี่50เลยนะครับผมบอกครับจริงๆการ ธุรกิจนี้มันเกิดจากการสร้างคุณค่ายิ่งเปิดโอกาสให้คุณค่ามากเนี่ย มันก็จะเติบโตยิ่งเร็วขึ้นนะครับอันนี้อยากถามจริงๆเลย แสดงว่าจริงๆพอเข้ามาทำไมถึงเปิดโอกาสได้รวดเร็วและจำนวนเยอะขนาดนี้ครับ
คือตอนแรกเลยอ่ะวันแรกที่เข้ามาเลยอ่ะหลังจากที่พยายามฟังแผนแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยคือตัวแอ้เองอ่ะจะพยายามหาคนสองคนที่เข้าใจแอ้มากที่สุดก่อนก็คือเพื่อนที่สามารถ เข้าใจแล้วก็ หมายถึงว่าไม่โวยวายในสิ่งที่เราจะพูดไม่ใช่แบบเราพูดว่าเฮ้ยมีเรื่องเครือข่ายจะพูดให้ฟังก็โวยวายเราพยายามจะหาคนที่เหมือนแบบเขาเข้าใจหรือว่าชอบธุรกิจเหมือนเราพูดให้เขาฟังก่อนแล้วเมื่อเขาโอเคเนี่ยเราก็จะมีทีมงานที่เดินไปด้วยกันอาทิตย์แรกอ่ะแอ้หาเพื่อนสองคนที่เข้าใจแล้วก็อยากทำธุรกิจร่วมกับเราก่อนแล้วหลังจากนั้นนะแอ้ก็พยายามกรุ๊ปกลุ่มอะค่ะกรุ๊ปกลุ่มทุกอาทิตย์อาทิตย์ละประมาณ1ครั้งกลุ่มครั้งหนึ่งแอ้จะกรุ๊ปประมาณ 40-50 คนบางครั้งก็ได้แค่30คนแล้วก็จะเชิญพี่หลินนะคะไปพูดให้เขาฟังซึ่ง 80% ของกรุ๊ปที่แอ้กรุ๊ปแต่ละครั้งอาจจะคือจะสมัครดังนั้นองค์กรก็เลยขยายเร็วค่ะ
แสดงว่าตอนแรกเลยเนี่ยคือจริงๆฟังดูเนี่ยรวดเร็วมากๆแต่มันเกิดจากการวางแผนถูกไหมครับคือพอรู้ปุ๊บอ๋อเราต้องสื่อสารกับคนอื่นใช่ไหมครับแล้วก็เท่าที่สังเกตคือเลือกเพื่อนอ่ะเพื่อนที่สนิทแต่เลือกเพื่อนที่เชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเราก่อน
ใช่ค่ะ
ในสิ่งที่เราอ่ะอยากจะนำเสนอสิ่งดีๆให้เขาพอเรามีก๊กมาอยู่รวมกันปุ๊บเวลาการทำงานจากคูณ1ก็เลยกลายเป็นคูณ3ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พอคูณ3เสร็จก็ใช้วิธีกรุ๊ปพอกรุ๊ปเนี่ยก็เหมือนเราใช้ระบบเป็นเครื่องมือพอเรามีความรู้พอกรุ๊ปเป็นเครื่องมือปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ในการที่เชิญพี่หลินมาถูกไหมครับพี่หลินมาพูดหนึ่งครั้งประสิทธิภาพสูงมากยิ่งมีคนเยอะยิ่งประสิทธิภาพสูงก็เลยใช้วิธีกรุ๊ปทีหนึ่งตั้งเป้าเลย 30-40 คน พอมาปุ๊บหลินมาพูดให้เราก็เรียนรู้ไปด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะ
คุณแสดงว่าตอนนี้แผนเผยอะไรเล่าเองได้เรียบร้อยครับเนี่ย
ก็พอได้แล้วอะค่ะแต่ว่า ก็คงไม่ดีมาก
ค่อยๆคมขึ้นค่อยๆคมขึ้นค่อยๆคมขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
50 คนนี่แสดงว่าตั้งเป้ามานิดแน่นอนแล้ว
<laughs> ก็ตั้งเป้ามาลดีฟแล้วก็อยากให้คนที่แบบตั้งใจจริงๆไปด้วยกันให้หมดเลย
ถูกต้องขอเสียงปรบมือให้เขาด้วยนะครับ ถูกต้องนะครับ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดคือช่วยคนอื่นให้เขาประสบความสำเร็จตามเรามานะครับทางพี่บอมครับ
ค่ะ
มีคำถามได้ไหมครับ
จริงใครจะเห็นว่า 50 คนเนี่ยไม่ใช่จำนวนที่เยอะมากนะครับ ลองถ้าทำเป็นผู้นำทุกคนถามได้ เดือนแรกที่ทำมาทำสเกลนี้ทั้งนั้นประมาณ 40-50 คนเป็นเดือนแรก ซึ่งน้องแอ้เนี่ยบอกได้เลยถ้าทำสเกลนี้จะยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตไปไกลเลย แล้วผมได้ยินข่าวว่ายิ่งกว่า 50 คน ใกล้ๆนี้ภายในสิ้นเดือนนี้เขาตั้งใจจะทำ VIP OPP ขนาด เรียกว่าย่อมหรือไม่ย่อมดีประมาณ 200 คน ที่มหาลัยธรรมศาสตร์สำหรับเด็กเริ่มใหม่เดือนแรกผมว่าน่าตะลึงมากๆ ลองแบ่งปันหน่อยว่าวิธีการทำยังไงถึงสามารถสร้าง VIP มา 200 คนได้ในสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะแอ้ก็คิดกับเพื่อนๆนะคะว่าคือเราจะทำยังไงแล้วก็คือทุกๆวันน่ะทุกๆคืนน่ะแอ้จะต้องคุยกับพี่หลินตลอดในการทำงานว่าเฮ้ยเรามาถึงไหนแล้ว step ต่อไปเราควรจะทำอะไรกันยังไงแล้วก็จะแบบโทรศัพท์ทุกวัน WhatsApp ทุกวัน BB ทุกวันแต่คือทำงานนะคะคือพยายามตั้งกลุ่มของตัวเองแล้วก็พยายามสื่อสารกับคนในกลุ่มเราให้มากที่สุดคือจริงๆแล้วอ่ะเมื่อองค์กรเราขยายถึงประมาณเกือบ50คนแล้วอ่ะเราทำงานคนเดียวไม่ได้ถูกไหมคะแล้วก็3คนที่เป็น dream team ของพวกเราอ่ะ ก็ไม่ไหวอีกอ่ะคือพอองค์กรขยายอ่ะเราก็จะต้องแบบมีผู้นำที่มากขึ้นเหมือนที่พี่หลินอ่ะมี dream team 10กว่าคนของพี่หลินตอนเนี้ยแอ้ก็เลยคิดว่าเพื่อให้ข่าวสารหรือว่าการจัดการในองค์กรอ่ะเป็นระบบอ่ะก็คือควรจะมี dream team ที่มากขึ้นตอนนี้แอ้ก็เลยมีคนที่ตั้งใจที่เป็น dream team กับแอ้ประมาณ 7-8 คนค่ะทุกคนจะแบ่งหน้าที่เช่นคนนี้ดูฝ่ายเอกสาร คนที่มาสมัครเราไปเอาไปส่งที่ shop อะค่ะคนนี้ดูแผนก
อือฮึ
IT ดึงทุกคนเข้าแบบเฟซกลุ่ม Facebook เฟซพี่หลินคนนี้ดูแผนกแบบว่าจัดการเรื่องคนคนนี้โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแอ้ก็คุยกับพี่หลินว่าพี่หลินคุยกับโปรเจกต์แอ้ว่า อาทิตย์หน้าเนี่ยค่ะที่จะถึงเนี่ยเราน่าจะจัดประมาณว่างาน VIP OPP ที่ธรรมศาสตร์ ก็เลยคิดว่าจะให้เชิญพี่ป๊อปเนี่ยค่ะไปพูดเรื่อง AEC แล้วก็ต่อด้วย M Star คือเหมือนว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งที่นักศึกษาสามารถทำได้ก็ห้องประชุมที่แอ้ไปคุยกับเพื่อนๆที่เตรียมเรื่องสถานที่ไว้ก็จะมีคนประมาณจุคนได้ประมาณ 200-300 คนนะคะห้องนี้จะเป็นพวกดาราเขาชอบไปเปิด พวก Pocket Book กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเชิญพี่หลินกั้บพี่ป๊อปไป
โอ
ค่ะแล้ว
ผมชวนบอมแล้วด้วยนะรู้ป่ะ
จริงเหรอคะ
ชุดใหญ่
ค่ะ
นะครับ
ดีจังเลยค่ะ
แจมด้วยอีก100 คน
อ่า
ค่ะก็คือจริงๆอ่ะที่อยากให้เด็กธรรมศาสตร์อ่ะมาทำ M-Star กันเยอะๆคือแอรู้สึกว่าส่วนหนึ่งอ่ะถ้าเปิด AEC ไปอ่ะการแข่งขันเรื่องการสมัครงานอ่ะมันจะยากขึ้นมากกว่ารุ่นพี่ๆกว่ารุ่นนาๆรุ่นพ่อแม่อยู่แล้วอะค่ะคือการสมัครมันต้องเข้มข้น อะค่ะพี่
เมื่อกี้นะเห็นบัตรมาทางนี้ รอเล่นรอ
ค่ะคือในโลกแห่งการทำงานอ่ะการสมัครงานมันจะเข้มข้นขึ้นมากแบบถ้าโปรไฟล์ไม่แน่นจริงอ่ะเราจะไม่สามารถชนะประชาคมจากรอบๆภูมิภาคเราได้เลยดังนั้นจะดีกว่าไหมอ่ะถ้าเกิดว่าเด็กธรรมศาสตร์หรือคนที่เราองค์กรที่เรารู้จักอ่ะเขาจะมีหลักประกันด้านการเงินไว้ประมาณหนึ่งไม่มากก็น้อยก็ยังดีอะค่ะคือเหมือนกับแบบถ้าจบไปสมมติถ้ายังหางานยังไม่ได้หางานยากแล้วเราทำเอม STAR แล้วมันเป็นแบบ เป็นหลักประกันด้านการเงินแล้วทำให้ชีวิตครอบครัวเขาดีขึ้นอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ
โอ้โหนี่ผมฟังแล้วเหมือนกับว่าถ้าอย่างนี้ถ้าเราไปด้วย attitude หรือความคิดแบบนี้เป็นใครเราก็พูดได้เลยเนาะจะเป็นเพื่อนเราหรือจะเป็นคนที่เพิ่งจบไปหรือจะเป็นพ่อแม่ของเขาเราก็พูดได้หมดเลยนะ นี่วันนี้เมื่อกี้ผมฟังนะครับผมจับไอเดียได้นะครับคือจะสังเกตเห็นไหมครับสิ่งที่แอ้คิดนะครับคิดบวกทุกอย่างเลยตรงนี้มันเป็นโอกาสนี้เห็นภาพวันนี้มารู้เรื่อง AEC ปุ๊บเอ้ยนี่มันยิ่งเป็นโอกาสพอยิ่งเป็นโอกาสยิ่งบอกต่อยิ่งบอกต่อยิ่งบอกต่อแล้วผมบอกว่าหอประชุม200คนไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับสำหรับผู้หญิงหัวใจใหญ่ๆขนาดนี้นะฮะวันนี้นะครับ วันนี้นะฮะจริงๆผมบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับและที่ผมถามหน่อยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเราเป็นนักเรียน มันแค่เรียนแหละมันก็แบบเวลามันแน่นหมดแล้วแบ่งเวลาไงครับ
ก็จริงๆแล้วอ่ะคือก็อย่างที่บอกว่าปกติ เวลาคนเรา8ชั่วโมงนอน8ชั่วโมงเรียนหนังสือ8ชั่วโมงก็ไปทำกิจกรรมปกติถ้าไม่มาทำงานอย่างนี้ก็ไปร้านลาอยู่แล้วค่ะก็ไปดูซีรีส์เมาส์กับเพื่อนดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบพอเราอยู่ปีสี่เราเริ่มคิดถึงชีวิตมากขึ้นว่าเฮ้ยเราจะจบแล้วเราจะทำงานแล้ว ไอ้ที่เราเคยเมาส์เคยดูหนังเคยอะไรอย่างเงี้ยมันทำมาเยอะแล้วอะค่ะถึงเวลาที่ต้องจริงจังกับชีวิตแล้วเราแค่แบบแค่เจียดเวลาตรงนั้นมาทำอะไรที่มีประโยชน์กับชีวิตแล้วมันคุ้มค่าที่จะเป็น passive income ในอนาคตได้มันก็คุ้มอะค่ะ
โอ้ ผมไม่ได้มองแอ้เป็นเด็กเลยนะผมมองว่าเขาเป็นเหมือนแบบเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เข้าใจแล้วครับว่าโลกในอนาคตมันจะเป็นยังไงและที่สำคัญคือไม่ประมาทเตรียมตัวทุกอย่างเอาไว้พร้อมแล้วนะครับผมเชื่อเลยครับปกติ ชอบเรือยอชต์ไหม
ค่ะ
ชอบเรือยอชต์ไหมครับ
อ๋อชอบ
อาจจะเป็นนิสิตนะครับที่จบออกไปขออภัยนะครับลืมไปธรรมศาสตร์นักศึกษาเนาะอาจจะเป็นนักศึกษาที่จบไปครับเป็นเจ้าของเรือยอชต์คนแรกในประเทศในโลกก็ได้นะครับวันนี้นะครับอยากฟังเป้าหมายสุดท้ายเลยครับว่าเห็นว่าโอกาสมันคุ้มค่าขนาดนี้เราเร่งทำขนาดนี้นะครับเป้าหมายระยะยาวนอกเหนือจากพาเพื่อนไปประสบความสำเร็จด้วยกันแล้วครับ
ค่ะ
อะไรครับที่คิดว่าเอ็ม STAR ตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตของแอร์ได้ครับขอเป้าหมายนี้ครับ
เป้าหมายนะคะเอาระยะ1ปีก่อนคิดว่าใน1ปีนี้ต้องแตะ1ล้านแน่นอนนะคะ
โอ้โห 1 ล้านเนี่ยครับมันไม่ใช่ล้านธรรมดามันเป็นล้านที่แบบได้ทุกๆเดือนตลอดไปถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
1 ล้านนี่คือ1ที่มีศูนย์ตามกี่ตัวครับ
6ค่ะ
ถูกต้องนะครับนี่คือเป้าหมาย1 ปีอ่ะถัดไปครับ
ถัดไปก็ยังไงคะ
ถัดจาก1 ปีอ่ะ
อ๋ออาจจะ1 ปีก็พยายามพาเพื่อนที่เป็นทีมงานของเราอ่ะให้มีคนประสบความสำเร็จแตะ1 ล้านอีกเยอะๆเลยอะค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องแอร์ครับ
อันนี้คือทีมงานของน้องแอ้หรือเปล่าครับ
แอร์ครับ
3 คนใช่ไหม อย่างที่ว่าครับทำงานทีมสังเกตไหมน้องแอ้เริ่มต้นจากคนคนเดียว